เฮ้ยเจ้าของรถไม่อยู่เว้ยเราทุกคนเดี๋ยวมาฟังรอบตัดเบาๆนะ รอบตัดนะขออนุญาตแถวนี้นะครับผมก็อินเดียนะ โอ้เนี่ยแบรนด์ท่อ tutaxa happy biker นะทุกคนป่ะ เท่าไหร่วะไม่ได้มองดูไมเลยนะก็ดูนะ เฮ้ยมีตำรวจจริงด้วยอ่ะ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel tutaxa happy biker นะครับวันนี้เราก็ได้มีโอกาสมาขี่ จี เอส เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์นะครับเป็นตัว Naked นะฮะก็หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานนะผมก็ไม่ได้ขี่รถนานเลยไม่ได้หาจีบสาวอะไรแบบทั้งนั้นนะครับช่วงช่วงนี้คือเป็นช่วงที่โควิดนะก็ไม่ค่อยมีคลิปวันนี้พี่ก็เลยแบบว่าจะเอารถคันนี้ไปลองเล่นไปขี่เล่นดูนะก็ไม่เคยขี่นะเอาตรงๆก็ปกติก็จะขี่เป็นเอ่อของ ไอ บี ที่แปลงเป็นสปอร์ตแล้วนะฮะทุกคน วันนี้ ก็จะเอารถไปลองสาเหตุก็คือมันเอารถเพื่อนอีกคนหนึ่งไป แซด เอ็กซ์ สิบ ไปลองครับผมแต่ตัวมันไม่อยู่ตรงเนี้ยอืมไม่ได้ขออนุญาตอะไรนะเดี๋ยวเราจะไป burn ยางเล่นหรือว่าไปหายกล้อเล่นกันนะทุกคนไป จัดไป เออแต่ว่ามันเปิดยังไงวะครับทุกคนไอ้คันเนี้ยเนี่ย เออ feel มันได้ว่ะ แจ๋วว่ะทุกคน แต่แบบเออดูอันนี้มันแบบอันนี้มากเลยนะ โอ้โห อย่างมันอ่ะเจ้าของรถไม่อยู่เขาบอกว่าน้ำมันให้หมดนะเพื่อนบอก โอ้โหนี่เท่าไหร่เนี่ย ร้อยเจ็ด เดี๋ยวไฟเขียว ร้อยเจ็ดร้อยแปดป่ะ โอ้โหแต่ทำไมมันไฟ พี ที อี มันขึ้นวะ พี ซี อ่ะ คืออย่างแรงอ่ะ ร้อยเก้าสิบนะ โอ้ แรงเหมือนกันด้วยว่ะทีเด็กเนี่ย <laughs> หลังจากไม่ได้ขี่เล่นนานนะ สุดยอดเลยว่ะ เจ้าของมาแล้วแล้วไปไหนไม่รู้อ่ะ เอาใหม่จัดใหม่ดิ โอ้ สุดยอด คิดว่ามันสองร้อยน่าจะสองร้อยบวกอ่ะ นี่นะสองร้อยบวกแต่ว่า โอ้โห ไงอ่ะไงอ่ะ แรงสุด เท่าไหร่วะไม่ได้มองดูไมเลยนะก็ดูนะ โอ้ โอ้ ยางสุดนะครับ เออมันแบบ อะไรอ่ะยังไงอ่ะ มันดีว่ะเจ้าของรถไม่อยู่เนี่ย โอ้ โอเคด้วยเนี่ย ก็ไม่ค่อยขี่จริงๆแหละโอ้มันวิ่งแบบสุดที่ก็สองร้อยกว่า เฮ้ยเจ้าของรถไม่อยู่เว้ยเราทุกคนเดี๋ยวมาฟังรอบตัดเบาๆนะ รอบตัดนะขออนุญาตแถวนี้นะครับผมก็อินเดียนะ โอ้เนี่ยแบรนด์ท่อ tutaxa Happy Biker นะทุกคนป่ะพอพอแค่นั้นแหละ อย่างสุดนะครับ ทำไมไม่ขึ้นวะ โอ้ มันไม่กระชากไม่ขึ้นเหมือนแปดแปดร้อยว่ะ ไปทุกคนไปพอแล้ว ก็หอมปากหอมคอนะครับผม ก็อย่างอื่นก็แนะนำนะครับผมให้อย่าขี่รถก็อย่าประมาทนะ สำหรับตัวเองเมื่อกี้ก็คือรถมันยังไปต่อได้นะแต่พี่ก็ยัง พอแล้วขี่แค่นั้นพอ โอ้โหคือยังเฟี้ยวอะรถมันอ่ะ เดี๋ยวสักรอบนะอีกสักรอบนะอีกสักรอบ ก็ปกติไม่เคยขี่สองร้อยรถตัวเองไม่เคยขี่สองร้อยร้อยแปดสิบร้อยห้าสิบ แต่สักสองรอบเฮ้ย เฮ้ยบอกว่าพ่อพ่อพ่อดักทางนะเว้ย เฮ้ย เฮ้ยมีตำรวจจริงด้วยอ่ะ เราขึ้นบนดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อยดีว่ะเพื่อนเลย อ่ะสักรอบ อีกสักรอบ
Take a seat, you cannot stand it. Rolling on the floor, and the scotch on it. I study me, phenomenon. What you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Say what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
โอเคครับทุกคนก็สรุปอย่างมันเลยนะผมก็แต่เสียงเดียวนะบิดเกียร์หนึ่งแม่งไม่ยกว่ะทุกคนนี่ก็คือเจ้าของรถนะไอ้แบบไอ้หนุ่มหน้าตาบ้าหล่อบ้าหีนะครับผมก็
ฝากเฟซบุ๊กหน่อยเดี๋ยว
อ่าเฟซบุ๊กอะไรนะเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กชื่ออะไรนะเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กชื่อฟุกธลินดีบ้านคลองนะครับ
อ่า
ให้คุณตาขึ้นให้ข้างล่าง
โอเคโอเคจะจัดไปนะผมก็ เฮ้ยอะไรล่ะเอาลองแซนแท็กซี่ไปเหรอโอ้ เติมน้ำมันให้เขาด้วยนะ โอเคก็สำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้ไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับเพื่อกำลังใจในการทำคลิปผมต่อไปนะวันนี้ก็ไปขี่มันๆนะหลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปมานานนะทุกคนก็สนุกดี ก็สุดไหมเมื่อกี้น่าจะสองร้อยกว่าสองร้อยยี่สิบมั้ยไม่ไม่รู้ถึงสองร้อยสามหรือเปล่าผมผมเออเขาเรียกอะไรยกก่อนผมยกก่อนนะทุกคน ก็คือมันไม่ใช่รถตัวเองอะแต่รถตัวเองผมจะอัดให้หนักกว่านี้อยู่ มันไปแล้ว อ่ะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ